Easy E-Receipt ซื้ออะไรได้ ซื้ออะไรไม่ได้ ซื้อแล้วหักลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ แล้วทำไมเราถึงไม่ควรรีบยื่นภาษีในเดือนมกราคม ติดตามได้จากคลิปนี้ครับ หลังจากผ่านช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองการเข้าสู่ปีใหม่ไปไม่นานนะครับบรรดามนุษย์เงินเดือน หรือว่าผู้มีรายได้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องเข้าสู่เทศกาลการยื่นภาษีเงินได้นะครับ โดยเป็นการเก็บข้อมูลทางการเงินตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เพื่อที่จะยื่นให้กับกรมสรรพากรในปีถัดไปครับ เพื่อที่จะให้มีการเก็บภาษีมาพัฒนาประเทศครับ แต่ว่านอกจากการยื่นภาษีทั่วไปแล้วนะครับ ในปีนี้กรมสรรพากรมีการเปิดโครงการที่ชื่อว่า Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ ครับ ซึ่งมาตรการนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านระบบดิจิทัล และสนับสนุนสินค้าชุมชนอย่างยั่งยืนครับ โดยให้ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ลดหย่อนค่าซื้อสินค้าและบริการสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ แต่ว่านะครับมาตรการนี้เนี่ยไม่ใช่ให้การซื้อสินค้าทั้งหมด ห้าหมื่น บาททีเดียวนะครับ แบ่งเป็น สอง ก้อนนะครับ โดย สามหมื่น บาทแรกนะครับ จะให้นำค่าซื้อสินค้าหรือบริการมาหักลดหย่อนได้ตามจริงนะครับสำหรับการซื้อของร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยต้องออกใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ หรือถ้าไม่ใช่ร้านค้าจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็จะได้เฉพาะสินค้าประเภทหนังสือ นิตยสาร อีบุ๊ก และต้องมีการออก e-receipt ครับ ส่วน สองหมื่น หลังนะครับ สองหมื่น หลังเนี่ยจะให้นำค่าสินค้า โอ ท็อป นะครับ หรือว่าเป็นบริการ โอ ท็อป นะครับ วิสาหกิจชุมชนมาหักลดหย่อนได้ตามจริงไม่เกิน สองหมื่น ซึ่งรวมกันแล้ว สอง ก้อน สามหมื่น กับ สองหมื่น ก็รวมเป็น ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับ แล้วถามว่าสินค้าประเภทไหนนะครับที่ไม่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้บ้าง มีหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุรานะครับ ยาสูบนะครับ เบียร์ไวน์ต่างๆ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าซื้อก๊าซนะครับ ค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับเติมยานพาหนะ ค่าซื้อรถยนต์นะครับ รถจักรยานยนต์ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์นะครับ รวมถึงการซื้อเรือด้วยนะฮะ ค่าสาธารณูปโภคนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ และค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต ค่าบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการและผู้รับบริการนะครับ สามารถใช้บริการดังกล่าวนอกเหนือจากระยะเวลาของมาตรการเหล่านี้ไม่เข้าข่าย รวมถึงค่าเบี้ยประกันนะครับภัยด้วยนะครับ และสุดท้ายคือค่าบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้กับผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว ค่าที่พักโรงแรม โฮมสเตย์ หรือว่าค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม เหล่านี้เนี่ยไม่เข้าข่ายนะครับที่จะใช้ ในโครงการ Easy E-Receipt ครั้งนี้ได้ครับ ขณะที่จำนวนตัวเลขที่สามารถนำไปลดหย่อนได้นี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับฐานรายได้ของแต่ละท่านด้วยนะครับว่ามีรายได้มากน้อยแค่ไหนตลอดทั้งปีนะครับเสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างอย่างยอดช้อปปิ้ง ห้าหมื่น บาทนี่นะครับถ้าใช้จนครบวงเนี่ยนะครับจะลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท หรือยอดช้อปปิ้ง สามหมื่น บาทนะครับจะลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ และที่สำคัญนะครับต้องสังเกตสัญลักษณ์ e-tax ที่ร้านค้าและอย่าลืมตรวจสอบเอกสารข้อมูลต่างๆเช่นชื่อเลขบัตรประชาชนนะครับว่าถูกต้องหรือไม่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเวลาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยครับ สำหรับการคาดการณ์ของกระทรวงการคลังนะครับว่ามาตรการนี้เนี่ยจะมีผลต่อสภาวะเศรษฐกิจการคลังมากน้อยแค่ไหนนะครับมีการประเมินนะครับว่ามาตรการนี้เนี่ยจะทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียการจัดเก็บรายได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับแต่ว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท และจะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการหรือว่ามีผู้เข้าสู่ระบบภาษีเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนครับ ทีนี้กลับมานะครับเรื่องของการยื่นภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งกรมสรรพากรนะครับได้มีการกำหนดไว้นะครับว่าเริ่มยื่นภาษีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ หลายคนเองเนี่ยพอหลังจากเปิดปีใหม่มาก็ รีบเลยนะครับที่จะยื่นภาษีให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงมกราคมเพราะเกรงว่าถ้าไปยื่นในช่วงเดือนกุมภาหรือว่าเดือนมีนาเนี่ยนะครับและตัวเองเนี่ยมีการได้คืนภาษีหรือต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงท้ายๆของการยื่นภาษีคนจะแห่กันไปยื่นแต่เอาเข้าจริงนะครับการรีบยื่นภาษีเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อดีสักทีเดียวนะครับลองมาฟังสามเหตุผลสำคัญนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรรีบยื่นภาษีในเดือนมกราคมครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของการแสดงความประสงค์ในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีข้อมูลอาจจะไม่ครบนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากเบี้ยประกันภัยนะครับโดยการแจ้งความประสงค์แล้วก็ให้คำยินยอมต่อบริษัทประกันชีวิตเพื่อให้บริษัทประกันชีวิตเนี่ยเขานำส่งแล้วก็เปิดเผยข้อมูลเบี้ยประกันให้กับกรมสรรพากร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับทางสถาบันการเงินเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลนะครับให้กับกรมสรรพากรเนี่ยนะครับรวมถึงการซื้อสินค้าการลดหย่อนภาษีต่างๆเนี่ยเขามีหน้าที่ในการส่งข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มกราคมของทุกปีไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แอล ที เอฟ หรือประกันชีวิตถ้าเรารีบยื่นในช่วงต้นเดือนมกราคมเนี่ยบางทีข้อมูลการลดหย่อนในส่วนของบริษัทประกันนะครับหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขายังไม่ได้ส่งไปถึงสรรพากรฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันก็จะไม่ครบถ้วนครับ ประเด็นแรกนะครับข้อเสียก็คือว่าข้อมูลในการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับคือเวลาที่ท่านไปซื้อประกันชีวิตนะครับหรือว่าท่านไปซื้อกองทุนต่างๆเนี่ย ท่านก็ต้องเซ็นยินยอมนะครับให้สถาบันการเงินให้บริษัทประกันชีวิตต่างๆเนี่ยส่งข้อมูลของท่านนะครับที่มีการซื้อประกันนี่นะครับหรือว่าลงทุนเนี่ยไปที่สรรพากรนะครับเพื่อที่จะไปใช้ในการลดหย่อนนะครับแต่ว่าบรรดาสถาบันการเงินหรือว่าบรรดาบริษัทประกันภัยเหล่านี้นะครับเขาก็มีหน้าที่ที่จะส่งข้อมูลให้กับสรรพากรเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มกราคมของทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เอส เอส เอฟ หรือว่าประกันชีวิตถ้าท่านรีบยื่นก่อนมาที่ สิบห้า มกราคมหรือว่ายื่นก่อนที่บริษัท ประกันหรือว่าสถาบันการเงินเขาจะส่งข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยท่านก็อาจจะเสียสิทธิ์ในการลดหย่อนบางกรณีได้เหมือนกันครับ ประเด็นถัดมาครับเรื่องที่สองครับที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าข้อมูลจากนายจ้างอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่านายจ้างเนี่ยนะครับที่จ่ายเงินให้เราเนี่ยนะครับเขามีหน้าที่ที่ต้องส่งข้อมูลการหักภาษีณที่จ่ายให้กรมสรรพากรเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกปีครับถ้าเราไปยื่นภาษีก่อนหน้านั้นเนี่ยข้อมูลเงินเดือนหรือว่าโบนัสที่ได้นะครับนายจ้างอาจจะส่งข้อมูลได้ไม่ครบอาจทำให้เกิดการตกหล่นของเงินได้ครับ และข้อที่สามครับถ้าท่านกรอกข้อมูลผิดขึ้นมานะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นจะต้องไปต่อคิวใหม่นะครับหากเรายื่นภาษีโดยที่ข้อมูลการเงินไม่สมบูรณ์เนี่ยการแก้ไขหรือว่ายื่นแก้ไขในภายหลังเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาภาษีใหม่หมดนะครับก็จะใช้เวลานานมีความยุ่งยากมากขึ้นด้วยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยการยื่นแบบหลังกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเป็นการยื่นซ้ำสองเนี่ยท่านอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาของระบบนะครับที่หนาแน่นเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยก็จะไปยื่นกันในช่วงนั้นก่อนที่จะหมดเวลาการยื่นนั่นเองครับ ถ้าฟังจากข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่ท่านควรไปยื่นนะครับหลังจากสถาบันการเงินนะครับส่งข้อมูลไปที่สรรพากรแล้วหลังจากนายจ้างของท่านส่งข้อมูลรายได้ของท่านไปที่สรรพากรแล้วเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือหลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคมนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะครบแล้วนะครับสรรพากรได้รับครบแล้วนะครับถ้าท่านไปกรอกก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ต้องเตือนนะครับใครที่คิดว่าตัวเองยังไงกันแล้วแต่เนี่ยต้องมีการชำระภาษีเพิ่มแล้วก็อาจจะไปเลือกยื่นภาษีในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องของตัวเองไว้ก่อนนะครับเก็บเงินไว้กับตัวเองให้นานที่สุดแล้วก็ไปเสียในช่วงท้ายๆของการยื่นภาษีอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าระบบออนไลน์เนี่ยครับอาจจะล่มขึ้นมาได้นะครับในช่วงหลัง สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับหรือว่าการรอคิวในสำนักงานสรรพากรเนี่ยบางท่านไปยื่นด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะใช้เวลายาวนานกว่าปกติก็ได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็คงจะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอนะครับ เพื่อไม่ให้ลืมยื่นก่อนครบกำหนดนะครับ แล้วก็เผื่อเวลาในการตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างโดยละเอียดและรอบคอบนะครับ เพราะว่าหากเราไม่ไปยื่นภาษีตามกำหนด หรือว่าไปยื่นล่าช้าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายรวมถึงบทลงโทษได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีไม่ไปยื่นแบบนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีนะครับ หรือว่ายื่นล่าช้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีโทษนะครับ ค่าปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ และหากไม่ชำระภาษีภายในกำหนดเวลาเนี่ย จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนของเงินภาษีที่ต้องชำระนับตั้งแต่วันพ้นกำหนดเวลาการยื่นรายการจนถึงวันที่ท่านชำระภาษีนะครับ ส่วนกรณีจูงใจแจ้งข้อความเท็จหรือแสดงหลักฐานการยื่นภาษีเป็นเท็จนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการฉ้อโกงหลีกเลี่ยงการเสียภาษีมีโทษจำคุกเลยนะฮะ เป็นโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนถึง เจ็ด ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองแสน บาทนะครับ และกรณีละเลยนะครับ ไม่ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากรเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน สองแสน จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ จะเห็นว่าโทษปรับโทษจำคุกเนี่ยก็เรียกว่าหนักเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยต้องพึงระลึกแล้วก็เตือนตัวเองให้ดีนะครับว่าต้องเสียภาษีภายในระยะเวลาที่กำหนดคือ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศนะครับที่เราจะต้องทำตามกฎหมายในทุกปีนะครับเพื่อให้รัฐบาลสามารถนำเงินของเราไปพัฒนาประเทศชาติได้อย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันเอง ประชาชนผู้เสียภาษีก็ย่อมมีความคาดหวังกับภาครัฐนะครับว่าจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บจากพวกเราไปนั้นไปใช้ในโครงการต่างๆ ให้ประชาชนทุกคนได้รับความเท่าเทียมกัน และพัฒนาประเทศไปด้วยความเหมาะสมเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้คือ econwatch สัปดาห์นี้นะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube มติชนทีวีนะครับ แล้วก็ถ้าท่านอยากให้เรานำเสนอเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือเขียนมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ พบกันได้นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงตรงทาง YouTube มติชนทีวี วันนี้สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ